โอเคครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม PET F C X นะฮะ เอาล่ะวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดตัวผู้ชายนี้นะครับทุกคน มันเป็นชุดย้อมแมวนะฮะ ดูจากทรงผมคงไม่ใส่หัวมันแน่นอน เราจะไปเปลี่ยนลุคมันกันนะฮะ โอเค ผมจะซื้อ โอ้ ซื้อท่าทางนี้ก็ไม่ได้ เอาละเว้ย เอาไงดีวะเนี่ย เติมเพชรมาแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับทุกคน ไม่รู้จะซื้ออะไรดี หาแป๊บ อืม โอ้โห รถ ก็ไม่ค่อยสวยเลย ชุดก็เดี๋ยวก็เงินไม่พออีก งั้นเอานี้แล้วกัน ง่ายดีเนาะทุกคน โอเค ขาดอีกแค่เพชรเดียว ทำได้ลงคอนะ จี เอ็ม งั้นก็เอาเป็น นี่ละกัน skin น้อนน้อนเป็ดน้อย แล้วก็ซื้อเลย ปึ๊บ เอาซื้อสิ เฮ้ย โอ้เรียบร้อย โอเคครับทุกคน ก็กดเปิดไปเลยชุดนี้อะไร อ๋อกระเป๋านี่หว่าโอเค เดี๋ยวผมจะไปสุ่มใน ไอ ดี หลักผมอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วมาเจอกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี หลักของผมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็จะทำการซื้อของในนี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากได้อันนี้ โอ้โคตรถูกโคตรคุ้ม สิบใบเก้าเพชร เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไอ้บ้า โห นึกว่าสิบใบเก้าเพชร ไอ้บ้านี่ ตกใจหมด อยากได้ระเบิด เฮ้ย ตั๋ว โอ้โห ผมซื้อไม่ได้แล้วว่ะทุกคน อืม อันนี้แล้วกัน เยี่ยมไปเลย โอเคครับทุกคน ผมก็จะมาสุ่มตู้ อีโว นะฮะ เดี๋ยวไปดูแป๊บว่าจะมีตั๋ว อีโว ให้ผมอีกใบไหม ขอสักใบเหอะจี มีเปล่า โอเคครับทุกคน ผมไปหามาละ ไม่เจอเลย งั้นก็สุ่มจากตัวนี้แล้วกัน ผมอยากได้พาราฟาวนะครับทุกคน นี่ แล้วก็ ยูซี่ อันนี้ โอ้ สวย สองอันเลย ถ้าเก็บได้ก็จะเก็บสองอันเลยนะครับทุกคน ไป เรากดเริ่มกันเลย ห้าใบแรกได้อะไร อุ้ย โอ้ เรียบร้อยฮะทุกคน ผมได้ละ ได้พิมพ์พาราฟาวมาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งใบ แล้วก็กดอีก เอ้ย ได้ โอ้โห พาราฟาว โอ้ my god ไม่อยากได้เลย กดอีกห้าใบไป เรื่อยๆฮะทุกคน ปึ๊บ อ้าว ทีนี้ไม่ออกว่ะ จบแล้ว โอ้ ได้อีกห้าใบครับ ก็จัดดีฮะ รออะไร ออก ยูซี่ สวยฮะน้อง เรียบร้อยครับทุกคน ผมได้มาเป็นพิมพ์ยูซี่แล้วนะ เอ้า เขาใช้สามใบ อ๋อ เอานี้แล้วกัน อันนี้สวยก็จริงนะ แต่ว่าสถานะไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ เอานี้แล้วกัน เจาะเกาะสองเนี่ย จัดไปฮะทุกคน รออะไร มีลูกแก้วตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหมด ก็จัดไปอีกฮะทุกคน ตัวท็อปไปเลยดิ รออะไร โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ไอ ดี ลองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะทำการแต่งตัวเซตใหม่กันเลยนะครับ มันคือเซตใหม่ที่ไหนล่ะ มันคือเซตเก่าที่เอามาย้อมใหม่ ถูกแล้ว อันเนี้ย จริงๆมันเป็นอันนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วย แต่ว่าอันใหม่ล่าสุดนี่คือไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะ หาแป๊บอยู่ไหนว่า โอเคครับทุกคน นี่ก็คือเซตที่ย้อมมานะฮะ เราก็จะทำการแต่งตัวเล็กน้อยนะฮะ ส่วนตามันก็โอเคนะ ลายเพ้นท์หน้าใช้ได้ แล้วก็ผ้าปิดปากเราสามารถเปลี่ยนได้ไหม โอเคครับทุกคนผมก็ทำการแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรือเปล่า โอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ขอสวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย โอเคครับทุกคนก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ผมลืมไปแล้วว่าผมใส่กระเป๋ามาด้วยนะฮะ ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรฮะทุกคน เราก็ใส่เล่นไปเถอะ เพราะว่าตัวเก่าทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ แค่ไม่มีเอฟเฟกต์ด้านหลังนะฮะ เฮ้ย ใครมาวะ เออยิงไม่ดูผมเลย เอ้า เพื่อนลาดไป ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ช่วยช่วยกัน มีด้านหลังมาหนึ่งคนนะฮะ เอาเพื่อนดีกว่า โดดยิงเพื่อนเสย ตามให้เพื่อนละกัน ชึบ อ๋อผมลืมไปว่าผมเอาโมโคมานะครับทุกคน เรามีเคียวด้วย จะไปฟัน ยูไซโอ้น้องสาวไปไหน เราจะทำการฟันหัวเขาเฉาะแชะเฉาะแชะ เฉาะเฉาะเฉาะเอ้าตัวสุดท้ายเหรอ ฟันไม่โดนอ่ะเสียดายจังหวะนั้นโอเคครับทุกคนก็อยู่ในเกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเกมนี้ผมจะเล่นเคียวอีกดีกว่า เพราะว่าเกมสองเกมนี้พอฟันเข้าอยู่นะถ้าเกมต่อไปก็คงจะยากหน่อยละ เขาน่าจะมีปืนดีๆกันละเจอสองควงตึ้งตึ้งตายแน่นอน เอาละมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงขออีกสักสามคิวผมดีใจเลยเกมนี้ เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าฮะทุกคน ชึบชึบชึบมาแล้วระวังตัวให้ดีนะน้องสาวอ้าว ชุบดิ ชุบดิชุบดิ ไม่รีบชุบเหรอน้องสาว อ้าวไปไหนไปไหนครับไปไหนไปไหนละน้องเรียบร้อยตัวเดียวตัวเดียว โอ้ย ยิง ยิงเออหัวแตกไปได้ แล้วทำไมเพื่อนโคโน่คนนี้เขาไม่รีบยิงไม่เข้าใจ ถ้าเขายิงเม็ดสองเม็ดก็น่าจะได้คิวแล้วนะแต่ว่าเห็นนั่งมุดมุดอะไรไม่รู้อยู่เออมาดิเวลสามนะน้องไม่กลัวเหรอ อุ้ย มาดิมาดิมาดิไม่ได้กลัวครับเอ้ยโอ้โหหืม อ๋อยิงยิงยิงเอายิงยิง อย่าเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา ซองชาร์จว่ะทุกคน ซองชาร์จหรอซองชาร์จหรอซองชาร์จหรอน้องซองชาร์จหรอน้อง โอ้เรียบร้อยชนะเฉยชนะแบบงงๆชนะแบบงงๆไม่ได้ตั้งตัวโอเคครับก็อยู่ในเกมที่สี่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาดูกันว่าฝั่งนู้นจะสู้เราได้บ้างไหม เฮ้ยอุ้ย เกือบไปฮะทุกคน นึกว่าตัวเองจะไม่รอดซะละ อุ้ยไอวอลมีลูกเดียวนี่หว่า เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นเขาล้มกันง่ายจัง ล้มเกมปะเนี่ย ลาดเพื่อนเลย ลัดชิวๆ ไม่ได้คิวได้ไง โอ้กว่าจะคมโอเคครับทุกคน คนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือผู้บ่าวคนนี้นะฮะ ซึ่งมารีวิวชุดแบบไม่ได้รีวิว รีวิวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือมาเล่นอย่างเดียว เอาละฮะทุกคน เกมนี้ก็ได้ไปแปด kill นะฮะ damage สองพันเจ็ดร้อย ที่เห็นเห็นนี่ก็คือลัดเพื่อนหมดเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ รองเท้าไม่เกี่ยว หัวไม่เกี่ยว ผ้าปิดปากไม่เกี่ยว น้องคนนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่เกี่ยว จะมาดูชุดครับพะโหล ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าใส่บ่อยไหมคงไม่แหละนะ เพราะว่าเสื้อมันก็ไม่ได้ดูเท่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่น้องคนนี้ไม่รู้ว่าติดใจอะไร เอาใจไปเลย ดีค่ะ ผมต้องคุยกับน้องเขาใช่ไหม จัดไป งอ งงอะดิ เร็วๆ หิวข้าวครับน้อง มีอะไรเปล่า ชื่ออะไรครับ เอ้า เฮ้ย ผู้ชาย รีบออกเลยรอเลย โอเค แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะนะน้องสาว อ้าว ชุบดิ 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 ไม่รีบชุบเหรอน้องสาว อ้าว ไปไหน ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหนละน้อง เรียบร้อย ตัวเดียว ตัวเดียว โอ้ย ยิง ยิง เออ หัวแตกไปได้ แล้วทำไม